สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานตู้เซฟนะครับรุ่น SA151HSE นะครับฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปนะครับสามารถเปิดตู้เซฟได้ด้วยการใช้กุญแจกดรหัสสแกนลายนิ้วมือนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานคำเตือนและฟังก์ชันความปลอดภัยนะครับเมื่อเราเปิดกล่องมานะครับสิ่งที่จะมีมาให้นะครับก็คือ 1 กุญแจ 2 ถ่าน 3 คู่มือและ 4 ก็คือตัวพุกกับสกรูที่เอาไว้ยึดกับผนังนะครับการใช้งานตู้เซฟครั้งแรกนะครับให้เราใช้กุญแจนะครับทำการเปิดตู้เซฟออกมานะครับเพื่อใส่ถ่านทำได้โดยการเปิดรางถ่านนะครับมันจะซ่อนอยู่หลังโลโก้ตัวนี้นะครับให้เราแงะออกมานะครับจะเจอเบ้ากุญแจนะครับให้เราไขนะครับหมุนกุญแจและหมุนตัวหน้าปัดเท่านี้นะครับตู้เซฟก็จะเปิดออกมานะครับหลังจากนั้นให้เราทำการถอดตัวรางถ่านนะครับรางถ่านจะอยู่ตรงฝาเปิดตู้เซฟนะครับด้านบนนะฮะสไลด์ออกมานะครับเราก็จะเจอรางถ่านนะฮะแบบนี้ ให้เราใส่ถ่านเข้าไป ให้เราดูที่แม่เหล็กนะครับให้เราหันตัวแม่เหล็กเข้าด้านล่างนะครับแล้วก็ วางลงไป โอเคตู้เซฟพร้อมใช้งานนะครับ ในการเปิดตู้เซฟนะครับสามารถทำได้โดยการปลุกหน้าจอนะครับและก็กดรหัสจากนั้นตามด้วยการกดสี่เหลี่ยมนะครับตัวรหัสดั้งเดิมจากโรงงานนะครับก็คือ 1 2 3 4 ผมจะทำให้ดูนะครับเปิดปลุกปุ๊บ 1 2 3 4 นะครับจากนั้นกดสี่เหลี่ยม แล้วทำการหมุนแล้วก็ทำการเปิดแบบนี้โอเคผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าตัวรหัสผ่านนะฮะสามารถทำได้โดยการกดปุ่มรีเซ็ตด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับให้เรากดสั้นๆ1ครั้งนะครับ ผมจะกดแล้วนะครับ กดปุ๊บไฟจะติดค้างให้เรากดรหัสของเราได้เลยนะครับผมจะตั้งเป็น 2 2 2 2 นะครับและกดสี่เหลี่ยม ตอนนี้รหัสเป็นรหัส 2222 แล้วนะครับตัวรหัสสามารถตั้งค่าได้4ถึง8หลักนะครับ โอเคผมจะลองเปิดรหัสที่ตั้งค่าไว้นะครับ2 2 2 2 สี่เหลี่ยมโอเคนี่คือการตั้งค่ารหัสผ่านนะครับตัวรหัสผ่านนะครับจะมี2ชุดนะครับก็คือรหัสผ่านทั่วไปและก็รหัสผ่านหลักนะครับสำหรับเจ้าของนะครับซึ่งการใช้งานจะเหมือนกันนะครับแต่ต่างกันที่ตัวรหัสผ่านหลักนะครับจะไม่ถูกลบเวลารีเซ็ตนะครับจะเป็นรหัสเฉพาะของเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นรหัสตัวนี้จะต้องระมัดระวังนะครับต้องตั้งค่าโดยเจ้าของแล้วก็เป็นเจ้าของคนเดียวที่รู้เอาละครับวิธีการตั้งค่ารหัสหลักนะครับทำตามผมนะครับผมจะเปิดตู้เซฟด้วยรหัสที่เพิ่งตั้งค่าไว้นะครับ โอเคเปิดเสร็จแล้วนะครับการตั้งค่ารหัสหลักนะครับกดเลข00จากนั้นกดปุ่ม reset 0 0 reset จากนั้นให้เรากดรหัสที่เราจะตั้งค่าลงไปเลยนะครับผมจะตั้งเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8นะฮะ แล้วกดสี่เหลี่ยม นะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะมีรหัสที่ถูกตั้งค่าก็คือ 2 2 2 2 คือรหัสทั่วไป1ถึง8ก็คือรหัสของผู้ใช้หลักนะครับต่อไปนะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าลายนิ้วมือนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับขั้นแรกเปิดตู้เซฟก่อนนะครับ นะฮะกดที่ปุ่ม reset นะครับสั้นๆ1ครั้งนะครับผมจะกดแล้วนะครับ1 2 3แบบนี้นะครับกดตั้งค่าแล้วให้เราวางมือลงไปเลยกด กดแล้วปล่อยกดเมื่อสัญญาณดังยาวแบบนี้นะครับแปลว่าการตั้งค่าลายนิ้วมือเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะฮะโอเคผมจะลอง test ดูนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะตัวลายนิ้วมือสามารถรองรับได้ถึง30นิ้วนะครับมาที่ฟังก์ชันเสียงเตือนนะครับเสียงเตือนจะมีอยู่2รูปแบบนะฮะรูปแบบแรกก็คือเสียงเตือนการกระแทกแล้วก็การงัดแงะนะครับต้องทำการเปิดนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับทำได้โดยการปลุกหน้าปัดการทำงานนะครับแล้วก็กดปุ่มดอกจันนะครับ ติดยาวหนึ่งครั้งแสดงว่าตัวการกระแทกถูกเปิดแล้วนะครับ นะฮะถ้าเกิดว่ามีการกระแทกอะไรพวกนี้ก็คือจะดังเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอุบัติเหตุเราสามารถปิดได้โดยการกดรหัสที่ถูกต้องนะครับ นะฮะแล้วก็เสียงเตือนแบบที่2ก็คือเมื่อเรากดรหัสผิดเกินนะครับตู้ก็จะส่งเสียงเตือนเหมือนกันนะครับ นะครับแต่ เราสามารถปิดได้เองนะครับถ้าเกิดว่าเราแบบว่าลืมจริงๆแล้วเรากดรหัสถูกนะครับ นะฮะรหัสที่ถูกต้องสามารถปิดเสียงเตือนได้นะครับสำหรับการใช้งานพิเศษนะครับก็คือโหมดปลอดภัยนะครับโหมดปลอดภัยเป็นระบบที่จะเป็นการล็อก2ชั้นนะครับก็คือถ้าหากเราจะทำการเปิดตู้เซฟเราจะต้องกดรหัสผ่านและตามด้วยลายนิ้วมือหรือลายนิ้วมือตามด้วยรหัสผ่านนะครับวิธีการเปิดโหมดปลอดภัยนะครับสามารถทำได้ดังนี้เปิดหน้าปัดออกมานะครับกดเลข1ตามด้วยปุ่มรีเซ็ตนะครับ ทีนี้โหมดปลอดภัยถูกเปิดขึ้นแล้วนะครับผมจะลอง test ให้ดูนะครับขั้นแรกใส่รหัสผ่านนะครับ ตู้เซฟยังไม่เปิดนะครับเราต้องทำการสแกนนิ้วตามเข้าไปด้วยนะครับ ถึงจะได้ยินเสียงปึ๊ก นะครับหรือจะสลับเป็นลายนิ้วมือก่อนและค่อยกดรหัสผ่าน นะครับและตามด้วยรหัสผ่าน นะครับแบบนี้ถ้ากดแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับตัวสลักจะไม่เปิดออกนะครับแต่ถ้าหากมันเยอะเกินอยากจะปิดแล้วนะครับสามารถทำได้โดยกดปุ่มเดิมนะครับก็คือ1นะครับแล้วก็ตามด้วยรีเซ็ตนะฮะ ยิบยาวหนึ่งครั้งนั่นหมายความว่าตัวโหมดความปลอดภัยถูกปิดลงไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็คือโหมดเงียบถ้าเกิดว่าจะปิดเสียงการกดปุ่มบนแป้นนะครับก็สามารถทำได้ขั้นแรกคือการปลุกหน้าปัดขึ้นมานะครับและกด00จากนั้นตามด้วยดอกจันนะครับจะเป็นการปิดเสียง โอเคอันนี้เสียงเงียบเลยครับ นะฮะจะมีแค่เสียงสลักที่ทำงานนะฮะ ง่ายๆนะครับแต่ถ้าหากเราจะเปิดเสียงกลับมาคราวนี้เราต้องกดหมายเลข66และตามด้วยดอกจันนะครับ เสียงกลับมาแล้วนะครับต่อมานะครับวิธีการรีเซ็ตตู้เซฟนะครับสามารถทำได้โดยง่ายทำตามนี้ได้เลยนะครับทำการปลุกหน้าปัดขึ้นมานะครับเปิดตู้เซฟออกมานะครับให้เรากดที่ปุ่มเซตค้างเอาไว้เลยนะครับค้างจนกว่าจะได้ยินเสียงสัญญาณออกมานะครับ โอเค ตู้เซฟถูกรีเซ็ตเรียบร้อยนะครับลายนิ้วมือกับรหัสผ่านที่ตั้งค่าไว้จะหายไปนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ แต่รหัสผู้ใช้หลักนะครับ มันจะไม่ถูกรีเซ็ตเพื่อกันว่าแบบถ้ามีใครมาเล่นอะไรกับตู้เซฟผู้ใช้งานหลักจะสามารถเปิดตู้เซฟของตัวเองได้เสมอนะฮะในกรณีที่ถ่านหมดนะฮะสามารถเปิดตู้เซฟได้ดังนี้นะครับ1ก็คือใช้กุญแจสำรองนะครับไขเข้าไปนะครับหรือ 2 ใช้ power bank Type C นะครับเสียบเพื่อส่งไฟเข้าไปเพื่อทำการเปิดตู้เซฟไปเปลี่ยนถ่านนะฮะก็เสร็จกันไปแล้วนะครับกับการสอนการใช้งานตู้เซฟรุ่น 151 HSE นะครับถ้าเกิดลูกค้ามีคำถามเพิ่มเติมอยากสอบถามนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ Facebook Line @KIOSK Thailand นะครับหรือจะโทรติดต่อเข้ามาที่บริษัทก็ได้ครับ